ตัวอย่าง Black myth wukong ภาคไทย part สามครับ
บทที่สองทรายสีเหลือง
ปึ๊บ อืม บทที่สอง
สนธยาอันรกร้าง
ไส้สีเหลือง ไปล่างๆนะเออช่างมันเลย นี่ อลังการงานสร้าง
เขาวายุเหลืองแปดร้อยลี อดีตมั่งมีนอกด่านไกล
มาเป็นเพลงเลย ต้องยกตามมาเนี่ย
พอหมูหนูร้ายเกิดขึ้นใหม่เสนียดจันไร
โอเค มีภาคไทยแบบเพลงด้วย
ไรคนจร
นี่มือกีตาร์ของเรานะครับ มันไม่ใช่กีตาร์นี่หว่าเรียกว่าอะไรวะ ใครรู้บอกทีครับมันเรียกว่าอะไร
ไรเจ้าไรนายไรกฎใด ก่อกรรมกลับได้ฝ่าคมภัย
โอ้โห
ตาเซิงวอนโพธิสัตว์ใส
มัน ไม่มีหัวครับ
เจ้าวายุร้ายสยบทันที
เออ
ใครจะรู้ภัยบังเกิดในคืนวัน เจ้าคนเหลืองชั่วนั่นพลันหวนคืน
โอ้โห
ทุรชนไม่ตายกลับเริงราผู้กล้ามรณาหน้าเคลือบแคล
แทบจะโยกตาม โอ้โห
ง
เราเจ็บหนักครับ ชอบเพลงว่ะแม่งอินจัด
อาตมารู้ว่าเจ้ามาที่นี่ด้วยเหตุอันใดเจ้าลิงน้อย
อ่ะรู้เหรออ่ะบอกมาสิ
ใจร้อนจะเสียงาน <laughs> อาตมาจะช่วยเจ้าแล้วกัน
อ่าขอบคุณครับ นี่เรามีคนช่วยครับเออรอดแล้วโอ้
เดินระวังด้วยล่ะขืนโดนยิงอีกทีเจ้าได้แห้งตายแน่
เออ โอ้โห คำพูดนี้เจ็บอ่ะ อ่าขอบคุณครับอ่า ไปละ แล้วก็หายไปอย่างนี้เลย
เลื อดเป็นลมสายเป็นฝนแมวไม่มีเจ้าหนูเข้าร่วมแรง
แต่เพลงยังอยู่นะครับ
ชนะแพ้เป็นตายไร้เหตุผล
โอ้โห อื้อหือ ดูท่าเขาจะมีความสุขมากนะครับ
ถ้าอยากแรงต้องทนเดินหนทางถูก
กูยอมยอมคนพากย์เลยว่ะ เฮ้ย ดีนะเขาตัดไม่งั้นฟังเพลงอีกยาวหนึ่งอีกยาว
เจ้ามาได้จังหวะพอดี
อ่ะทำไม
ตำรับโอรสของข้าถูกเจ้ากบน้อยกลืนลงไป
อ้าว
ช่วยข้าที เทพอย่างข้าจะต้องตอบแทนเจ้าอย่างแน่นอน
<chuckles> เอาของมาล่อโถ
ยอดไปเลย คนตามกฎดินดินตามกฎฟ้าฟ้าตามกฎเต๋า เต๋านั้นคือธรรมชาติ
โอ้โห อื้อหือสุดยอดไม่รู้เรื่องเลยครับ
อ่ะโอรสสามัญนี้ เฮ้ข้ามอบให้เจ้า ต่อจากนี้เจ้าปรุงเองได้ที่ศาลของเจ้าที่นะ
อ่า อ้าว
<laughs> ข้าต้องไปเก็บเตาไฟแล้ว
ไม่ปรุงให้เราก่อนอ่ะ เอ้า
ขอตัวก่อนล่ะ
อ่าบ๊ายบายอ่าลิงติดไฟครับชุดชุดอ่า
หัวหน้าปีศาจอ๋องแคว้นทรายไหล หัวหน้าปีศาจซาเออร์หลาน
ลูกพ่อข้าได้ยินเจ้าอย่างชัดเจนข้าจะไม่รู้ความทุกข์ของเจ้าได้อย่างไร
พอลุกทะเลาะกัน
แต่ก่อนที่ตาอ๋องจะกลับมาจากหุบเขาพวกเราต้องอดทนเอาไว้ทนถึงจะมีชีวิตรอดวันก่อนพวกเด็กๆไปดูแท่นสักการะบอกว่าเหม็นเน่ามากกว่าเดิมมากแถมยังเต็มไปด้วยกองกระดูกไม่ใช่ทั้งของคนหรือว่าของสัตว์แต่เป็นซากเกลื่อนกลาดของวงวานเราไอ้ก้อนขนสารเลวเว้ย
อืม อ้าวมันด่าเราอยู่นี่หว่า
เดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนรอให้ตาอ๋องรู้เรื่องนี้ก่อนเถอะ
ใช่เอาเรื่องอยากบวกใช่ไหม
เงียบสิเงียบสิเจ้าโง่แผนฟื้นฟูของเราจะให้ใครรู้ไม่ได้นะ
เนี่ยเราอะรู้แล้วเนี่ย
สงสารพี่น้องของเจ้า กลิ่นอะไรนะอ๋อเนื้อสดๆที่ทอมาเป็นอาหารกลางวันให้พวกเราถึงที่นี่นี่เอง
ทำไมทำไม อ่าเราคือก้อนขนไปเอาปะล่ะจะบวกปะล่ะอ่ามันอยากลองเอื้อเป็นไงล่ะเรียบร้อยเลยมึงอ้าวอะไรของมันวะเนี่ยนึกว่าจะช่วยลูก
แผ่นดินใต้ล่าพ่อลูกราชาข้าราชจัญญาจารีตหลักแห่งฝาเบื้องล่างเชื่อฟังเบื้องบนไม่สับสนลำดับแล
แล้วก็หนี อ้าวนักร้องเสียงทอง โอ้โหมาเป็นเพลง สา
ดูเจ้ามุสิกนั่นสิยึดหลักการนี้ฉะไหนบุตรต้องพลีชีพบิดาจรลีลีหนีไป
ธุ สาธุเดี๋ยวทำไมเป็นเพลงงั้นวะ
คนเราใฝ่หาความยิ่งใหญ่อุปสรรคไซมาขวางกัน
ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนเออที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเอาเองนะครับก็ใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปดูได้ทางอ่ะ YouTube ของ First นักพากย์ตู่เฮียนะถ้าเบสจำชื่อไม่ผิดนะก็สามารถไปอ่ะสนับสนุนเขายังไงก็ได้นะครับบอกเลยว่าเขาจะได้ทำคอนเทนต์คุณภาพนี้ออกมาเยอะๆนะครับโอเคก็หวังว่าจะมีมอดพากย์ไทยหรือเปล่าโอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ